ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ โอ้ยนี่ 5,000 6,000 กว่าบาทเนี่ย บอกแล้วแตกยังไงก็แตก แตกกันไปแบบจุกๆแบบนี้กลางไปเลยเรียบร้อย 4,000
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel มาวันนี้ก็มาในงบ200 บาทFC ขอมาว่างก็เด้งในงบ200 บาทให้ดูหน่อยตอนนี้แอดมินก็แจ้งกันมาว่าตอนนี้ Captain's Bounty ของค่าย PG กำลังจะแตกนะ มาเริ่มกลางเลยกับงบ200 บาทมา สวัสดีกันด้วยนะสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามากลางใหม่ หัวหลี่เกี่ยวฮวก Channel นะ ฝากตัวฝากตัวกลางด้วยนะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กลางด้วยนะ นี่มากันรัวๆยังไงคูณ5ดอกนี้นี่นาฬิกาไม่เคยรอใครมากันต่อไปยังไงดอกนี้ ไม่ใช่นาฬิกามันคือเข็มทิศจำผิดปากกระจำเลยไม่เป็นไรอย่างนาฬิกานี่ชิงปากเร็ว มาอึบยังไง มาดิมาดิมากลางหน่อยเว้ย เอาละ scatter มาไหม มาดิ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมาลุงกลางมาลุงกลางยังไงยังไง จะได้หรือไม่ scatter วังนี้ มาอย่างไงดอกแรกโอ้โหเว้าเลย มาโอ้อย่าเว้าอย่างนั้นดิกัปตันเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นี่มาตะขอกับตัวเคยังไงนี่ขวดยังไง มา แม่ ไม่เป็นไรเว้ยค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันหน่อยนี่200 บาทก็ตีขึ้นมา200 กว่าบาทกับเบ็ดที่ครั้งละ10 บาทกันเลย มาไปกลางต่อไปกลางต่อเว้ย ปึ๊บปึ๊บยังไงดอกนี้ ปึ๊บปึ๊บมีอิ่มปึ๊บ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 แหม โอ้ฉีช้ำจริงๆเลยเอ้ยแม่งหมุนได้นิดเดียวเองอุตส่าห์เข้าดังๆมันเข้าทีนี่โอ้ย นางก็ทีมึงให้กูมา200 กว่าบาทเลยไอ้ฉีช้างกาหลังปีเอ้ยไม่เป็นไรเอาไหมยังไงดอกแรกนี่ตัวคิวมาแล้วยังไงปั๊บปึ๊บ ฝากกันด้วยนะถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมลีๆแบบนี้นะแบบ นี่แตกกันแบบนี้เลยยังไม่แตกทีแต่ตอนนี้เดี๋ยวว่าแตกยังไงก็แตก ฝากกันด้วยนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์กันเลยนะ การันตีโดยตรงเว็บ PG โอ้ยตรงไม่ผ่านตัวแทนเอเย่นไม่มีการนี่บล็อก user ล็อกนี่ล็อกอัตราการชนะไม่มีเล่นกันไปชนะกันเลยแพ้ชนะก็จักกันไปเลยนี่ scatter เข้าแล้ว มาลุงกลางวังนี้จะแตกกันไหมจะแตกกันไหม นี่ว่าเชื่อมั่นในแอดมินไว้ยังไงก็แตกมาหมุนไปแล้วดอกแรกยังไงดอกนี้ปึ๊บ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 มาไม่นี่18 บาทยังไงมา นั่นแหละคูณ9ต่อไปนี่แม่9ต่อไปตกคูโอ้โหของไฟยาว8 เมตรเมตรแรกไม่เป็นไรเมตรต่อไปไฟเริ่มไม่สะบง มาดิไม่สะบงไปตัวเคนั่นแหละคูณ15ยังไงมาดิ แต่ขอมา2อันแรกก็สวยแต่เอ้ยขวดก่อนขวด มาว่ะมาว่ะเหลือ7 free spin แบบนี้ก็เรียกว่ามาว่ะ เอาดีวะเอาดีวะเอาดีวะ มาจัดกันไปอย่างต่อเนื่องกันเลยมายังไงดอกนี้ปึ๊บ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  ตัวเคมาคูณ6ไปปั๊บก็ไปแหมเอ้ยแหม มาต่อปึ๊บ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 แหมไม่มายังไงต่อดอกนี้อึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ตัวเอมาแล้วคูณ6ไปขวดมาไม่ขวดมานี่สวยคูณ9ไปดอกนี้เปียะก็ไปคูณ15ดอกนี้มาไม่นี่มายังมาแบบต่อเนื่องอยู่ขวดมานี่ตัว A ตัว A ตัว A นี่ตัว K ตัว K ตัว K นี่ไปอย่างไงดอกนี้ขวดขวดตัว A มา2,300โอ้โหเรียบร้อยนี่ 5,000 6,000 กว่าบาทเนี่ย บอกแล้วแตกยังไงก็แตก แตกกันไปแบบจุกๆแบบนี้กันไปเลยเรียบร้อย 4,990 นี่ยังเลย2 free spin ว่ายังไงจ๊ะว่ายังไงจ๊ะ ปรับนี่หมาทิ้งท้ายทิ้งทวนนี่ spin สุดท้ายขอหน่อยนั่นแหละมาไม่ เรียบร้อยกันไปสำหรับวันนี้นะ แต่กันไปเรียบร้อยบอกแล้วหลี่เกี่ยวฮวกไม่เคยพลาดนี่ฝากกันด้วยนะกับหลี่เกี่ยวฮวก Channel แล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปสมัครมาเล่นกันได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ